เกล็ดของอัญมณีที่สามารถพบได้นะครับในจังหวัดจันทบุรี ตอนนี้ผมก็อยู่ย่านเมืองเก่านะครับ ชุมชนริมน้ำนี่ก็เป็นย่านใจกลางเมืองเลยนะครับนี่นะครับ ก็จะแยกเป็นสองศาลตัวนี้นะครับ
E I T Laser Technik, Innovation und Präzision. Wir bringen die Industrie weit voran mit dem Geist der Innovation.
สวัสดีครับ วันนี้รายการ EIT Laser on Tour นะครับ เราก็มาอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวหรือแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยของจันทบุรีเนี่ยนะครับ กับอุตสาหกรรมที่สำคัญก็คืออุตสาหกรรมเรื่องเหมืองแร่เรื่องพลอยพวกนี้จะมีลักษณะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปเชิญชมกันครับ เชิญชมกันครับนะครับ ทาง EIT Laser Technique เนี่ยนะครับก็มีความชำนาญเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้ laser นะครับไม่ว่าจะเป็นงาน laser สำหรับเครื่องประดับนะครับ แล้วก็งานไม่ว่าจะเป็นตัวเชื่อมนะครับ งานเชื่อมงานตัดพวกทองนะครับ เงิน part ที่ทำจิวเวลรี่ต่างๆนะครับนี่นะครับ รวมถึง laser ที่ใช้ในการเชื่อมตัวเรือนนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ศูนย์อัญมณีนะครับ นี่คือเกล็ดของอัญมณีที่สามารถพบได้นะครับ ในจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็มีตั้งแต่ตัวอัมพัน ampelite blue sapphire นะครับนี่ตัวนี้ครับครับ เดี๋ยวเราลองดูครับ เห็นไหมครับเนี่ยมี aquamarine fluorite พวกนี้นะครับเนี่ยตลาดพลอยของจันทบุรีเนี่ยนะครับ เราก็จะพบพลอยเหล่านี้ได้บ่อยมากทีเดียว เซอร์คอนเพทายพวกนี้นะครับ อย่าลืมว่า laser นี่ก็ถูกสร้างมาจากนะครับ ruby นะครับคือผลึกทับทิมตัวนี้เห็นไหมฮะเนี่ยคือ ruby ที่ใช้นะครับเป็นตัวกระตุ้นของแท่ง YAG นั่นเองนะครับพวกนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับธาตุเหล่านี้นอกจากเป็นเครื่องประดับก็ยังสามารถทำ laser ได้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวอุตสาหกรรมที่เราไปเกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวกับงาน laser เนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งหลากหลายรูปแบบนะครับ ตัวที่จะเป็น laser ในงานตัดก็ได้นะครับ ตัดตัวเรือนตัดแท่นเครื่องประดับต่างๆ ตัวเชื่อมนะครับหนามเตยที่เราใช้หนามเตยแล้วเราฝังพลอยเข้าไปนะครับ ฝังเพชรฝังพลอยเข้าไปนะฮะหรือแม้กระทั่งงาน engraving แกะสลักเป็นคำต่างๆ ซึ่งตัวนี้ก็จะถือว่าเป็นนวัตกรรมนะครับ ลองดูนะครับผลิตภัณฑ์ของทาง EIT Laser Technique เราก็จะมีตัว laser ที่ใช้ในการเชื่อมงาน Jewelry ที่ใช้ในงานตัดแผ่นนะครับ แผ่นเงินแผ่นทองต่างๆ แผ่น Jewelry ต่างๆ รวมถึงการ engraving พวกวัสดุประเภททอง แหวนทองอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ เงินต่างๆ วัสดุที่มีมูลค่าสูงนะครับ precious metal เราก็สามารถที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราขอเชิญไปดูครับว่าเทคนิคการใช้งาน laser ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรม Jewelry เครื่องประดับอัญมณีนั้นมีอะไรบ้าง ขอเชิญชมครับ
激光技术 E I T 森林，精准与生来人们接近。激光或雕刻，自由掌控，改变世界，我们的力量。E I T Laser 走向光辉未来。 E I T Laser 你把梦想变成现实，用最顶尖的技术创造明天，一起前进，一起前进。光的力量，拓展无限可能，在工业现场引发革命，将人的记忆与科学结合， E I T 的激光拥有无限的力量。E I T Laser 走向光辉未来。 E I T Laser 你把梦想变成现实，用最顶尖的技术创造明天，一起前进，一起前进。所有的挑战，我们一起克服。新纪元的到来，我们共同铸造极光的光芒，照亮前行的路，在 E I T 的名义下向前迈进。E I T Laser 走向光辉未来。 E I T Laser 你把梦想变成现实，用最顶尖的技术创造明天，一起前进。极光的未来掌握在我们手中，与 E I T 一起实现梦想，用走。
นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ย่านเมืองเก่านะครับชุมชนริมน้ำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเขตที่เป็นย่านเหมือนกับย่านคนจีนโบราณนะครับซึ่งเราสังเกตได้จากพวกกลุ่มของศาลเจ้าพวกนี้ นะครับนี่ก็จะมีศาลเจ้า นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นลักษณะอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมพาชมเดินขึ้นไปนะครับ ครับ แล้วครับเดี๋ยวเราไปดูครับนี่ก็จะเป็น ศาลเจ้า เดินขึ้นไปนะครับ นะครับอันนี้เป็นศาลตัวเหล่าเอี้ยะนะครับ นะครับ ก็มีความสวยงาม ที่เรามองไปข้างล่างนะครับก็จะเป็นชุมชนริมน้ำซึ่งเขาก็จะมีตลาดนะครับริมน้ำที่โด่งดัง นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นทางเดินลง ก็จะมี กราฟฟิตี้สวยงามเห็นไหมครับเนี่ย ก็จะมีกราฟฟิตี้อะไรน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็จะมีร้านก๋วยจั๊บดังตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูครับ เพราะสมัยก่อนเนี่ยนะครับย่านชุมชนตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่านะครับก็จะเป็น กลุ่มชุมชนของคนจีนที่เขาล่องเรือมาจากมณฑลซัวเถาพวกนี้ แล้วก็มาขึ้นฝั่ง นะครับ แล้วมาตั้งชุมชนตัวนี้นะครับ นี่ นะ เป็นชุมชนของคนจีนแต้จิ๋วนะครับ ที่มาจากมณฑลซัวเถาเนี่ย นะครับนี่ก็จะมีศาล นะครับพระโพธิสัตว์กวนอิมเดี๋ยวนี้ นี่ก็เป็นย่านใจกลางเมืองเลยนะครับนี่ นะครับก็จะแยกเป็นสองศาลตัวนี้นะครับ นี่ครับ ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเดินดูนะครับย่าน ชุมชนตัวนี้ก็สามารถบูชาได้นี่พอเราเดินลงไปนะครับ รอบๆกำแพงก็มีสีสันนะครับเป็นกราฟฟิตี้ตัวนี้เห็นไหมฮะ นี่ครับนี่ก็จะ ทางเดินนี่นะครับก็จะลาดลงสู่ ริมน้ำ ซึ่งสมัยก่อนเขาก็จะตั้งบ้านเมืองหรือปลูกสร้างบ้านเรือนกันอยู่ริมฝั่งแม่น้ำนะครับนี่จะเห็น ตึกอาคาร ที่เป็นสถาปัตยกรรมนะครับแบบดั้งเดิมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อันนี้นะครับก็จะเป็นร้านก๋วยจั๊บร้านดังตัวนี้นะครับก็นั่งกินริมน้ำกันได้ แล้วก็สั่งนั่งกิน เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปในตรอกนี้ก่อน นะครับเดี๋ยวดูนะครับนี่ นี่ครับอันนี้เรามายืนกันอยู่ที่หน้า บ้านพักประวัติศาสตร์หลวงราชไมตรีนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูสิครับว่าบ้านหลังนี้เขามีประวัติความเป็นมาอะไรอย่างไรนะครับ นี่เป็นชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์นะครับนี่ตัวนี้เป็นบ้านพักประวัติศาสตร์ นะครับซึ่งก็ได้รับรางวัลทางด้านสถาปัตยกรรมตัวนี้นะครับอย่างที่เราเห็น นี่ครับเขาก็อยู่ริมน้ำสวยงามทีเดียว นี่ครับหลวงราชไมตรีนะครับดูตรงนี้ นะครับลองดูนะฮะ นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นโรงแรมด้วยนะครับเนี่ย นะฮะเป็นโรงแรม โอเคครับ เป็นที่พักต่างๆ นะครับก็จะมีอยู่ริมน้ำด้วย นี่ครับ นี่ครับก็จะเป็นอาคาร บ้านเรือนนะครับ ในรูปแบบ เก่าแก่ในสมัย เมื่อร้อยกว่าปีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ นี่ครับก็จะเป็นที่พักอาศัยด้วยท่ามะจันทร์อย่างนี้นะครับ